ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ ผม Nakarin มีดหมอได้ เข้ามาพบปะนะครับได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามาทักทาย กับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะครับนะที่ได้นำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับนะประเภทมีดหมอ นะ หรือว่าเครื่องรางต่างๆที่ผมได้นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หลากหลายครูบาอาจารย์หลากหลายเกจินะครับนะเช่นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นเกจินะครับเป็นพระยาสงฆ์ที่ เป็นที่รู้จักเป็นที่เคารพของ ศิษยานุศิษย์หรือว่าเป็นที่เคารพของผู้คนนะครับนะต้องเรียกว่าทั่วประเทศไทยนะ และที่สำคัญนะครับถ้าเอ่ยถึงมีดหมอคนก็มักจะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ โดยเฉพาะที่นะครับก็คือผมได้วางไว้นะครับนะ ตรงหน้าจอขณะนี้นะครับนะก็จะมีเขาเรียกว่าความหลากหลายนะ ที่วางไว้ด้านบนนะครับจะเป็นมีด พับนะครับเป็นมีดพับนะ ที่อยู่ในฝักนะครับนะก็มาวางให้ท่านได้รับชมนะครับนะดูผิวเผินคิดว่าเป็นตะกรุดนะ แต่เป็นมีดพับนะครับส่วนที่เปิดนะครับให้ท่านได้เห็นนะครับให้ท่านได้รับชมนะครับมีดพับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เป็นมีดเล็กนิดเดียวนะครับนะเป็นมีดขนาดจิ๋วนะครับคล้ายๆตะกรุดนี่แหละนะพอใส่เข้าไปในฝักแล้วก็ สามารถที่จะห้อยคอนะครับติดตัวไปไหนมาไหนได้นะครับนะสะดวกสบายต้องบอกอย่างนั้นนะ ที่สำคัญนำนะครับภายในเวลาเราดึงฝักออกมาแล้วจะเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะ อาจะต่อคำว่าอสังวิโสโลปุสะภูพะหรือไม่จะต่อคำว่า พระพุสะปุโลสุวิสังอะนะครับเป็นสวดย้อนหลังนะ สวดย้อนหลังนะครับนี่อย่างเช่นหน้านี้นะครับนะจะต่อคำว่าพระพุ สะปุโลสุวิสังอะนะส่วนด้านหนึ่งจะต่อคำว่าอสังวิโสโลปุสะภูพะนะครับนะ อ่าเป็นพุทธคุณเก้านะ อ่าก็ อ่า ถ้าหลวงพ่อเดิมท่านก็จะ อ่าเรียกว่านะครับพระคาถาพระขันเพชรนะครับนะของท่านนะ อ่าก็บางท่านก็เรียกนะครับเรียกว่าไม่ไม่เหมือนกันนะอ่าที่สำคัญนะครับมีตัวอุนะขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงเนี่ยนะครับนะแล้วก็มีพระปิตานะ อ่าอันนี้จะเป็น นะซ่อนหัวนะครับนะก็ เต็มไปด้วยนะครับนะเล็กแต่จิ๋วนะครับอ่าจิ๋วแต่แจ๋วว่ากันง่ายนะ อ่าประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะส่วนด้านล่างที่วางไว้จะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนะ อ่าก็เป็น อีกหนึ่งซึ่งใครๆก็อยากจะเป็นเจ้าของนะครับใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ ผ้ารอยเท้านี่ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากมากนะครับนะวันนี้ก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ ส่วนวางไว้สองเล่มนะครับจะเป็นมีดปากกานะครับนะขนาดเล็กนะเป็นไซส์เล็กนะครับนะ ปากกาด้ามงาฝักไม้ปากกาด้ามงาฝักงานี่นะที่วางไว้นะครับนะส่วนจะมาเปิดให้ท่านรับชม ก็จะเป็น จิ๋วลงไปอีกนะครับเป็นสาริกาด้ามงาฝักงานะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นมีดยุคกลางของท่านนะ พูดถึงมีดยุคกลางนะครับก็จะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเป็นต้นมาจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะ อ่าก็นี้ถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดต่อจากปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบไปถึงนู่นนะครับนะปีพศสองพันสี่ร้อย เก้าสิบสี่นะครับนะอันนั้นถือว่าเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ อ่านะครับก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะผมก็เคยเรียนแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะสามยุคใหญ่ๆด้วยกันนะมียุคต้นจะ ถูกสร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยตั้งแต่ห้าสิบขึ้นมาจนถึงปีสองร้อยเจ็ดสิบนะ อ่านะครับนะจากเจ็ดสิบไปถึงแปดสิบก็จะเป็นยุคกลางนะครับนะจากแปดสิบไปถึงสองสี่เก้าสี่นู้นก็จะเป็นยุคปลายนะอันนี้ก็ เรียนทุกท่านไว้อย่างนั้นนะครับนะ เอาล่ะนะครับวันนี้นะครับจะขออนุญาตนะครับนะก็จะทำคลิปนี้ไม่ใช้เวลาเยอะนะครับนะประมาณสักสิบกว่านาทีนิดหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยิบมีด สาริกาจิ๋วนะครับนะเล่มนี้นะมาให้ท่านได้รับชมนะ อ่านี่นะครับนะเล็กจริงๆนะครับเวลาจับก็ กลัวจะหลุดมือนะครับนะ เวลาจับนี่กลัวมากเลยนะครับนะก็ กลัวจะหล่นนะครับนะก็ พยายามจะ ประคับประคองนะครับให้ท่านดูให้ท่านเห็นนะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะ สาริกานะ เป็นมีดที่ต้องบอกว่าหาชมได้ยากนะครับเป็นมีดที่หาดูได้ยากนะ ก็อย่าลืมนะครับคนที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่านะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมหากท่าน เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ ติดตรงไหนอยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะ ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะก็ในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นั้นก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านก็คือในเรื่องของเกแท้นะก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนดูว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่ยิ่งกว่านั้นเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่เวลาถามเข้ามานี่ก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ อ่าก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ อ่าถ้าไปตอบคำอื่นเป็นปัญหานะครับนะ อ่าจากประสบการณ์ตรงนะครับนะเป็นปัญหาจริงๆนะ ก็เป็นนั้นว่าขออนุญาตนะครับเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนะอ่าถ้าจะตอบก็ตอบอ่ามีดที่อยู่ในหน้าจอนะครับหากเป็นมีดของท่านอื่น ก็จะขออนุญาตจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์จะไม่ไปไปละเมิดนะครับนะ พูดง่ายๆว่าอะไรที่มันไม่ใช่ของเรานะถ้าเซียนนะครับนะ เซียนจริงๆเซียนมืออาชีพนะครับนะเขาจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะ อ่าเขาเรียกว่า สมบัติของใครว่ากันง่ายนะครับนะเขาจะไม่ไปเสียมารยาทในการที่จะเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะอันนี้ก็ต้อง ฝากนะครับนะท่านใหม่ๆเอาไว้นะ เอาล่ะครับพอดูตรงนี้นะครับนะก็ดูเห็นความเรียกว่านะครับนะ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในก็ ไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับถือว่าครบถ้วนหมดแล้วนะจะเป็นแม่รัดก็ดีจะเป็นในเรื่องของที่เหน็บนะครับนะแล้วก็จะเป็น ส่วนของฝักนะครับถือว่า อยู่สมบูรณ์ครบถ้วนว่ากันง่ายๆนะครับทีนี้เราก็ไปชมในส่วนของ ภายในนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับนะ ภายในของมีดเล่มนี้นะนี่ซูมเต็มที่แล้วนะครับนะ หลักๆในการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็อยากให้ท่านเป็นผู้ชมมาพิจารณานะครับนะชมแล้ว คนจะบอกว่าดีหรือไม่ดีผมว่านะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะ คนพูดนะครับนะต่อให้บอกว่าดีแค่ไหนบอกว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ เพราะนั้นก็คือคนที่จะบอกว่าใช่ผมว่า อยากให้เป็นท่านผู้ชมนะ อ่านะครับนะอ่าเป็นผู้ชมดีกว่านะครับนะจะเป็นที่เอนะครับนะ อ่าเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะที่สำคัญนั้นตอกลายเสมาใบโพที่มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะมองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วย ความเข้มขลังนะครับเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นี่นะ อ่านะครับนะ อ่านิดเดียวนะครับนะสลิกาเล่มนี้เป็นอ่าเล็กนิดเดียวนะครับเฉพาะใบอยู่ที่นิ้วนิดๆเท่านั้นเองนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่สองนิ้วนิดๆนะ อ่าเมื่อกี้เราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นฝักก็ดีจะเป็นด้ามก็ดีนะครับนะเห็นภายนอกก็ดูว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะ นี่นะครับก็เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ อ่ามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะเป็นสลิกาจิ๋วเล่มนี้นะ เป็นทรงใบอ้วนนะครับนะใบอ้วนป้อมๆนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากนะ อ่าอย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับก็ อ่าให้ช่วยกันนะครับให้ช่วยกันนะ อ่าก็คือ อ่าท่านจะบอกว่าใช่หรือว่าบอกไม่ใช่นะครับหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อ การเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ อ่านี่นะครับนะ หลักในการดูนะครับมีดใหญ่ๆเลยนะครับสามหลักด้วยกันนะครับนะหนึ่งก็คือใน มาพิจารณาถึงความเก่านะครับนะแล้วก็มาดูในเรื่องของความเป็นธรรมชาติแล้วก็มาศึกษาถึงความเป็นจริงนะ อ่านี่นะครับนะให้ดูในส่วนของใบนะ อ่านะครับนะก็ อ่าเล็กนิดเดียวนะครับเวลาจับเนี่ยผมก็ต้องระวังนะครับกลัวจะหล่นนะ อ่านี่นะครับนะจิ๋วนิดเดียวนะ อ่าเป็นมีดนะครับเป็นใบอ้วนนะครับนะ ใบอ้วนออกป้อมๆนะ มีเป็นมีดที่หาได้ยากนะ นี่เรามาดูในส่วนของกันนะครับนะกันเนี่ยถือว่าเป็นจุดหนึ่งละเรียกว่าสำคัญสำคัญนะ เป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อหรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ หรือจะเป็นผงอาติเจนะครับนะผงสำคัญสำคัญที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้ก็จะถูกบรรจุเอาไว้นะครับนะ อย่าง เส้นผมของท่านนะครับก็จะเวลาหลวงพ่อท่านปลงผมนะครับนะ ไม่ได้ทิ้งนะครับนะผมของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็นะครับนะเกศาของท่านจะไม่ได้ทิ้งเลยนะครับจะถูก นำเอามาเป็นมวลสารนะครับนะสำคัญสำคัญจะบรรจุลงไปนะครับนะ ในแกนกลางของ กันนี่แหละนะครับนะ เมื่อบรรจุลงไปเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างอีกทีหนึ่งนะครับนะนี่ตามที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ เป็นนั้นว่าเขาเรียกว่าเรียบร้อยเลยนะครับแน่นปึ๊กเลยนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้ามนะครับด้ามก็เป็นงาเขาเรียกว่า เดิมๆนะครับนะ พูดถึงความเดิมนะครับมีดทุกเล่มนะครับเวลาผมได้มานี่ก็ถ้ามาแล้วนะครับนะก่อนที่จะเช่าหาบูชามานั้นก็จะได้ผ่านการคัดเลือกนะครับนะ รู้ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับนะ ถูกคัดเลือกเป็นอย่างดีนะครับนะก็เป็นนั้นว่าก็คือมีดทุกเล่มนะครับจะอยู่ใน ความสมบูรณ์นะครับนะ ไม่มีจุดชำรุดว่ากันง่ายนะครับนะโดยเฉพาะก็คือ ระหว่างแกนกลางนี้จะแน่นปึ๊กเลยนะ นะครับเป็นมีดที่ถูกการเขาเรียกว่าผ่านการคัดเลือกนะครับนะคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมันเป็นอย่างดีนะ อ่าก็ถือว่านะครับนะผมเองผมก็ว่าเลือกดีที่สุดแล้วละส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะ คงจะไปบังคับกันไม่ได้จะให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ อ่าก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับนะก็ เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะครับการมองนั้นให้มอง อ่าเข้าไปในจุดเดียวกันผมเชื่อว่าเห็นไม่เท่ากันแน่นอนนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อ่าก็การมองนะครับก็ เชื่อเหลือเกินคนจะมองรับรองว่าเห็นไม่เท่ากันนะครับชีวิตคนเราจึงประสบความสำเร็จไม่เท่ากันนะ อ่าก็เนื่องจากว่าเกิดจากการมองเนี่ยนะครับบางคนมองเห็นอะไรที่ใช่ก็บอกไม่ใช่บางคน อ่ามองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวบางคนมองดอกบัวเป็นกงจักรก็มีเยอะแยะไปนะ อ่าก็ไม่ได้แปลกอะไรชีวิตคนเราจึงสำเร็จไม่เท่ากันนะครับนะไม่ว่าจะทำอะไรทำสิ่งเดียวกันนี่แหละนะ แต่ว่าหลายคนทำแล้ว เจริญรุ่งเรืองหลายคนทำแล้วก็ drop ลง drop ลงประมาณนี้นะครับนะ ก็ฝากตรงนี้เอาไว้นะครับเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดสิบห้ากับสิบสี่วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ อย่าลืมนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ หากท่านเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะชมแล้วเป็นประโยชน์ต่อ การเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมชนแล้วนะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าลืมนะครับให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ